อ่ะสวัสดีครับนี่คือ ทุบเลขเด่นกับจารย์ต้นนะครับ นะฮะ เออที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ เป็นแนวทางข้างบนนะครับ อาจจะมาล่างด้วยนะฮะ ผมวางไว้มีศูนย์มีเก้า มีสี่มีสองมีห้านะครับ ส่วนหลักร้อย มีศูนย์มีสองมีสี่มีหกมีแปด ตัดสี่ทิ้งนะฮะสี่ดับหลักร้อยนะครับเน้นนะครับดับหลักร้อย ส่วนชุดนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะฮะผมวางไว้หนึ่งหกสอง เจ็ดแปดเก้าศูนย์จับไขว้ได้ตามที่ผม ลงแนวทางไว้สิบสองชุดนะครับ ตัดเลขหนึ่งเลขเจ็ดทิ้งก็จะเหลือไม่กี่ตัวนะครับท่านผู้ชม ที่ผมวงให้ก็คือเป็นเลขชนแต้มนะครับเป็นเลขชนแต้มบนนะ นะครับเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ผมจะวางแนวทางไว้แต่ละ ชุดแต่ละชุดแต่ละสเต็ปแต่ละตัวไว้นะฮะโปรด พิจารณาด้วยนะครับ ส่วนชุดนี้นะครับจะเป็นชุดเต็มของ เอ บี นะครับผมคัดให้แล้วนะฮะ และก็ชนแต้มด้วยแต้มบนนะครับผมเสริมให้ก็มีสอง สอง เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า แปด แปดเลขเบิ้ลนะครับอันนี้คัดมาจากชุด เอ บี นะครับ ชุด เอ บี ประจำงวดวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับท่านผู้ชม ที่ผมวงกลมไว้ให้ก็คือ ตัวเด่นนะครับส่วนนี้ชุด เต็งโต๊ดบนนะครับเต็งโต๊ดบนนะ ผมที่ผมการออกจันไว้ให้ก็คือชอบส่วนตัวนะครับ เพื่อนๆก็พิจารณาดูนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงสูงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ ชุดที่ผมให้สามตัวนี้ก็จะเป็น ชุดเต็งโต๊ดนะครับเต็งโต๊ดที่ผมดอกจันไว้ให้ก็คือ เออ มันเป็นชุดชนแต้ม ด้วยนะและทุกคนรอคอยนะครับ ที่ทุกคนรอคอยที่สุดที่สุดก็คือ ชุด เอ บี ก็คือชุดนี้นะครับ A มีเจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะส่วน B มีสอง สาม สี่ ห้าเพราะฉะนั้นสองสูตรไขว้กันมาก็ตามที่ผม จับให้ท่านผู้ชมนั่นแหละครับนะตัดเลขดับทิ้งมีหนึ่งมีสามมีเจ็ดทิ้งก็จะเหลือน้อยตัวชุดมาก นะก็จะเหลือแปด เก้า ศูนย์แล้วก็สอง สี่ ห้านะครับเพราะฉะนั้น เลขแปด เก้า ศูนย์มาหนึ่งตัวสอง สี่ ห้ามาหนึ่งตัวแน่นอนนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ชุด ดับบน อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมตั้งแต่ข้างต้นนะมีสามมีเจ็ดมีหนึ่ง นะส่วนห้าดับล่างสี่ดับหลักร้อย นะครับอันนี้เป็นแค่แนวทางนะครับเป็นหวยคำนวณ ทุก สิ่งทุกอย่างก็